คุณเคยเจ็บปวดกับการถูกหลอกไหม ไม่ใช่การหลอกลวงครั้งใหญ่โตระดับชาติ แต่เป็นการหลอกลวงเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ที่ค่อยๆ กัดกินความเชื่อใจของเราไปทีละนิด เหมือนความหวานในขวดโหลตรงหน้าคุณ น้ำผึ้งสีอำพันสวยใส ที่คุณจ่ายเงินซื้อมาด้วยความหวังว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ แต่ลึกลงไปในใจกลับมีเสียงเล็กๆ กระซิบถามว่า สิ่งนี้มันคือของจริงหรือเปล่า เรื่องราวของการพิสูจน์น้ำผึ้งมันเป็นมากกว่าแค่เรื่องในห้องครัว มันคือบทเรียนชีวิตย่อส่วนที่สอนให้เรามองทะลุเปลือกนอกที่สวยงาม ลองนึกภาพตามผมนะ เรามีแก้วน้ำใสหนึ่งใบ และช้อนที่ตักน้ำผึ้งสีทองหนืดข้นขึ้นมาหยดหนึ่ง เมื่อหยดน้ำผึ้งนั้นสัมผัสผิวน้ำ บางสิ่งก็เกิดขึ้นทันที หากมันเป็นของปลอมที่ผสมน้ำเชื่อมหรือน้ำตาลทราย มันจะแตกตัว ฟุ้งกระจาย ละลายหายไปกับน้ำอย่างรวดเร็ว เหมือนคำพูดโกหกที่ไร้น้ำหนัก พอเจอกับการพิสูจน์เพียงเล็กน้อย ก็พร้อมจะจางหายไปในทันที แต่ถ้ามันคือของจริง หยดน้ำผึ้งนั้นจะยังคงรูปของมันไว้ เป็นเกลียวที่หมุนตัวลงไปกองอยู่ที่ก้นแก้วอย่างสงบนิ่ง มันมีมวล มีความหนาแน่น มีแก่นแท้ของตัวเอง ไม่ยอมให้สิ่งรอบข้างมาเจือจางตัวตนได้ง่าย นี่คือปริศนาชิ้นแรก ของจริงมักจะมีน้ำหนักในตัวเองเสมอ ทีนี้เรามาลองอีกวิธีหนึ่งที่ดูรุนแรงขึ้นมาหน่อย เอาสำลีก้านเล็กๆ จุ่มลงไปในน้ำผึ้งให้ชุ่ม แล้วลองจุดไฟที่ปลายก้านนั้น หากเป็นน้ำผึ้งปลอมที่มีน้ำผสมอยู่มาก ไฟจะดับ หรือไม่ก็ส่งเสียงฉ่าเหมือนหยดน้ำในกระทะร้อน มันไม่สามารถติดไฟได้ เพราะเนื้อในของมันเจือปนไปด้วยสิ่งที่ไม่ใช่แก่นแท้ แต่ถ้ามันคือน้ำผึ้งแท้ เปลวไฟจะลุกพรืบขึ้นมาอย่างสว่างไสว เผาไหม้ตัวเองเหมือนเชื้อเพลิงบริสุทธิ์ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว น้ำผึ้งแท้มีความชื้นน้อยมาก มันจึงติดไฟได้ นี่คือปริศนาชิ้นที่สอง ของจริงมักจะมีไฟอยู่ในตัว รอวันที่จะลุกโชนเมื่อถูกทดสอบ แต่ปริศนาชิ้นที่สำคัญที่สุด และเป็นชิ้นที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดมาตลอดชีวิต มันคือการเปลี่ยนแปลงที่น่ารังเกียจในสายตาของใครหลายคน คุณเคยเห็นน้ำผึ้งที่นอนนิ่งอยู่ในขวดนานๆ แล้วกลายเป็นเกล็ดแข็งๆไหม เป็นตะกอนขุ่นๆที่ก้นขวด หลายคนเห็นแล้วก็โยนทิ้งทันที ด้วยความเชื่อว่ามันคือน้ำผึ้งเสีย น้ำผึ้งปลอม แต่คุณรู้ไหม นั่นคือความเข้าใจที่ผิดมหันต์ การตกผลึกคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดอย่างหนึ่งของน้ำผึ้งแท้ที่ไม่ผ่านกระบวนการความร้อนสูง มันคือการที่น้ำตาลกลูโคสในน้ำผึ้งค่อยๆ แยกตัวออกมาตามธรรมชาติ เป็นกระบวนการที่พิสูจน์ว่ามันคือของมีชีวิต คือสิ่งที่มาจากธรรมชาติจริง ๆ ในขณะที่น้ำผึ้งปลอม หรือน้ำผึ้งที่ผ่านกระบวนการปรุงแต่ง และใช้ความร้อนสูง จะยังคงสวยใสอยู่อย่างนั้น ราวกับพลาสติกที่ไร้ชีวิต เห็นไหมครับ การเดินทางเพื่อพิสูจน์น้ำผึ้งแท้ มันไม่ได้จบแค่ในห้องครัว มันสอนให้เรารู้ว่า ในโลกที่ทุกอย่างฉาบฉวย และพยายามดูดีตลอดเวลา บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นตำหนิ หรือความไม่สมบูรณ์แบบ อย่างการตกผลึก กลับกลายเป็นเครื่องยืนยันถึงความจริงที่สุด มันเหมือนกับชีวิตคนเรา เราพยายามจะดูดี ดูสมบูรณ์แบบ ไม่เคยผิดพลาด ไม่เคยอ่อนแอ เหมือนน้ำผึ้งใสๆในขวดสวยหรูที่วางขายบนชั้น เรากลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวการตกผลึก กลัวการแสดงด้านที่ไม่สวยงามออกมาให้ใครเห็น แต่ความจริงก็คือ คนที่จริงแท้ที่สุด คือคนที่ไม่กลัวที่จะแสดงด้านที่ตกผลึกของตัวเองออกมา คนที่ยอมรับว่าตัวเองมีตะกอน มีความไม่สมบูรณ์แบบ แต่ทั้งหมดนั้นคือส่วนหนึ่งของตัวตนที่แท้จริง มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเอง ว่าเรากำลังใช้ชีวิตแบบไหน แบบน้ำผึ้งปลอมที่พร้อมจะละลายหายไปเมื่อเจอปัญหา หรือแบบน้ำผึ้งแท้ที่หนักแน่นมีแก่นของตัวเอง แบบน้ำผึ้งปลอมที่มอดดับเมื่อเจอไฟ หรือแบบน้ำผึ้งแท้ที่พร้อมจะลุกโชนเป็นเปลวแห่งตัวตน และที่สำคัญที่สุด เรากำลังวิ่งหนีการตกผลึกของตัวเองอยู่หรือเปล่า เรากำลังกลัวที่จะให้คนอื่นเห็นด้านที่ไม่สมบูรณ์แบบของเรา ทั้งๆที่นั่นอาจเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าเราจริงที่สุดแล้วก็ได้ วันนี้ลองกลับไปมองขวดโหลในครัวของคุณใหม่ แล้วในชีวิตของคุณล่ะ มีน้ำผึ้งขวดไหนที่คุณต้องลองหยดลงในน้ำหรือยอมให้มันตกผลึก เพื่อได้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่บ้าง